เฮ้ย บางทีประสิทธิภาพมึงไม่ work บางทีมึงดูขี้เกียจจังเลย บางทีมึงนั่งเล่นเกมระหว่างทำงาน กูเรียกมึงมาเนี่ยเพื่อกูด่าให้จบเลย กูจะได้สบายอกสบายใจ ใช่ไหมผู้นำทั้งหลาย ผู้นำหลายหลายครั้งเนี่ยได้เรียนรู้เลยว่าการที่มีประชุมเนี่ยมันสำคัญจริงไหม ผมบอกให้เลยครับ การที่ทุกคนมารวมตัวกันและประชุมร่วมกันหมดเนี่ยมันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดทุกคนเนี่ยสื่อสารกันและเกิดทิศทางที่ดี แต่ผมให้คุณเลยนะ ประเมินการประชุมของคุณ ถ้าให้ประเมินบริษัทคุณว่าประชุมเต็มสิบได้กี่คะแนน หลายหลายคนคงประเมินว่าการประชุมของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้า หก หรือบางคนก็ต่ำไปเลยอยู่ระดับ สอง กับ สาม แปลว่าอะไร เพราะว่าการประชุมหลายๆครั้งแม่งไม่มีประสิทธิภาพ เพราะหลายๆครั้งอ่ะการประชุมแต่ละประชุมเนี่ยแม่งเรียกมาด่าด้วยซ้ำคือ เรียกพนักงานมา แล้วให้เขาอัปเดตเสร็จก็ด่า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 ในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นมาสายบ้าง อย่างเช่นไม่ตรงเวลาบ้าง หรือว่าที่จอดรถบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีก็ออกนอกทะเลบ้าง แล้วก็ด่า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  วันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญในการที่เป็นผู้นำที่ดีและประชุมที่ดีก็คือว่า ไม่ใช่หาคนผิดหาคนถูกในการประชุม แต่ช่วย คุยกันเพื่อหาทางแก้เพื่อไปเป้าหมายร่วมกัน นี่คือประเด็น งั้นวันนี้ในการประชุมที่ดีที่เป็นผู้นำที่ดีก็คือว่าผมอยากให้คุณครับเรียกพวกเขาเข้ามา แล้วก็มีหัวข้อว่าเราจะไปกันตรงไหน แล้วก็หาปัญหาจากการฟัง ไม่ใช่จากการด่านะ จากการฟังว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง และร่วมกันเสนอแนะว่าเราจะช่วยกันไปถึงเป้าหมายนี้ยังไง สิ่งที่สำคัญเลยก็คือผู้นำจะต้องทิ้งอคติของตัวเอง แล้วผมก็เป็นเหมือนกันหลายๆครั้ง เพราะเราเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเราเป็นผู้นำแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย บางทีประสิทธิภาพมึงไม่ work บางทีมึงดูขี้เกียจจังเลย บางทีมึงนั่งเล่นเกมระหว่างทำงาน กูเรียกมึงมาเนี่ยเพื่อกูด่าให้จบเลย กูจะได้สบายอกสบายใจ ใช่ไหมผู้นำทั้งหลาย แต่บางทีแล้วผมบอกให้เลยครับทำแบบนี้แล้วอ่ะทีมงานเราจะเอียนในการเข้ามาโดนด่า เพราะว่าเข้ามาแล้วมันไม่ได้แก้ไขปัญหา เหตุผลที่เขาอาจจะมาสาย เหตุผลที่เขาอาจจะเล่นเกมระหว่างทำงาน ก็คือเขาอาจจะทิศทางไม่ชัดเจนก็ได้ ถ้าคุณอยากที่จะประชุมให้มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เรียกเขามาด่า แต่เข้ามาในประชุมด้วยการรวบรวมทุกคนมาพูดคุยกัน มา dialogue dialogue ก็คือการมี two way communication กันว่า เฮ้ยพวกเรา พวกเราจริงๆนะ ไม่ใช่แกกับฉันนะ พวกเราเราจะไปเป้าหมายนี้ยังไงร่วมกัน แล้วก็พูดคุยกันเพื่อหา action plan หลังจากนั้นมีวิธีการที่ชัดเจนในการเดินหน้าต่อ เพื่อเดินไปถึงเป้าหมาย นี่แหละครับคือประชุมที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด อย่าลืมนะครับ ประชุมแบบเรียกมาด่าไม่ work นอกจากอีโก้ของตัวเอง แต่ถ้าประชุมและคุยกันเพื่อไปถึงเป้าหมาย คุณจะเกิด teamwork synergy และก็ผลผลิตในองค์กรคุณด้วย และเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ ผู้นำทั้งหลาย สวัสดีครับ